ห่อนแห้งจนได้ถอดเสียครับเอาแห้งครับ มายามเบ็ดขากลับจังน้อยครับ สวัสดีครับ พามาใส่เบ็ดครับมื้อนี้เป็นหมาย มูนนะครับเป็นถ้ำมูนเราเขินว่าน้ำมันดันขึ้นมาจากมูนครับมันก็จะมาท่วมตรงไฮหน้าไก่ๆมูนนะครับ มื้อนี้ฮ้อนขนาดเลยครับ พามาใส่เงี้ยเขียดครับนี่ครับหนังยุคือเก่านะครับ ผมเบ็ดมาประมาณหกสิบหลังครับบ่รู้ว่าสิใส่เบ็ดหรือเปล่านะครับ เหลืออยู่ประมาณจะ ยี่สิบกว่าหลังนะครับ หมายเป็นหมายแบบนี้จะมีปลาครับน้ำหัวตะขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยถามเขาเจ้า หน้าเพิ่นอยู่แถวนี้เพิ่นว่าน้ำเพิ่งขึ้นมาเลยครับมื้อนี้ นั่นนะครับน้ำ ที่ขาวๆนะครับ ขึ้นมามือมือนี้แหละเพิ่นว่านะครับ ผมย่านถ่วมเขียดผมอยู่นะครับเบ็ดนะครับ เข้าไปเบิ่งบรรยากาศการใส่น้ำกันเลยครับเดี๋ยวจะใส่ไปเรื่อยนะครับ นี่ครับฝั่งหนึ่งเป็นคลองครับเนี่ยนะครับคลองท่ามูลคือกันครับ ขึ้นไปนี่นะครับ น้ำขึ้นไวอีหลีครับ อันนี้ผมก็ใส่ไปแล้วหลังหนึ่งเมื่อกี้ครับเนี่ย ครับเนี่ยเขียดเปียครับย่าไปพุ่นแล้วครับ มีแต่คลองซ้อยเลยครับบุรุษว่าปลาที่มีบ่มีครับน้ำไม่แบบนี้ครับ นี่ครับหลังนี้ยางมา ใส่ไปเมื่อกี้นะครับถือแล้วครับเดี๋ยวจะไปปลดจังหน่อยครับปลาข้อหน่อยครับ ขอหน่อยครับ ห่อนแห้งจนได้ถอดเสียครับเอาแห้งครับ มายามเบ็ดขากลับจังน้อยครับ ถือปลาข้อหน่อยตัวนึงครับนี่ ครับปลารุ่นหาวๆครับ เบ็ดเข่าตรงปากปลาพอดีเลยครับ รุดยากดีครับสำหรับเบ็ดแบบนี้ครับพี่น้องครับเบ็ด จีนครับ เมื่อกี้ก็ได้กบตัวนึงครับ บริท้ายกล้องให้พี่น้องเบิ้งในกบตัวนึงนะครับ กบตัวงามนะครับ มันติดเบ็ดเลยแหละครับกินเงี้ยเขียดเท่าครับ เอาขอท้าขอท้าล่องใส่เบิ้งครับ นี่ครับน้ำไหลล้นมาตรงนี้แหละครับนี่ ครับน่าจะท่วมแน่ขึ้นนี่สำหรับไฮหน้าไฮนี่ครับนี่เขาลอยแต่แท้ครับ นี่หอดปลามันบืนครับนี่ปลากระเติบครับ อ่าเห็นบ่ ตรงปลาครับจะจับได้เบิ่งครับมันจับได้บ่ อุ๊บ หาย หลังนี้โดนช่อนเล็กครับเนี่ยเห็นปะครับปลาช่อนเล็กครับ โอ้ เดี๋ยวเอาเขียดใส่ถุงนี่ครับ ใส่ถุงง่ายๆนี่แหละนะครับเอาปลาให้เบิ้งครับบัดนี้ ปลา อืม เกือบโลแล้วโย นะครับเข้าสู่การยามเบ็ดได้ตอนค่ำครับ หลังนี้ถือครับแต่ว่าตัวบ่หนาใหญ่ครับ ตัวปลาครับ ต้องใส่เพื่อน้ำจักหน่อยครับเพราะว่าน้ำขึ้นอย่างไวเลยครับ คือน้ำขึ้นอย่างไวครับ ตอนนี้สองทุ่มกว่าๆนะครับเนี่ยสองทุ่มครึ่งเนี่ยครับ ผมก็มากู้เบ็ดนะครับพานกู้เบ็ดเลยครับน้ำท่วมเบ็ดพี่น้อง ต้องเอาครับน้ำ ตอนใส่นี่บ่มีนะครับน้ำตรงข้างอันนี้เป็นทางยางครับเบิ่งหล่นกันแท้มาเบิด เก็บเบ็ดนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งผลงานอีกทีนึงครับ โอ้น้ำท่วมครับบ่ไหวบ่ไหวเพี่ย เบิ่งผลงานครับ น้ำมันท่วมเบ็ดเบิดครับนี่แล้วก็ ปลาบ่ค่อยกินในช่วงสองทุ่มครับนี่สองทุ่มเขาเก็บเบ็ดสองทุ่มครึ่ง อืม ชมผลงานกันหน่อย กิโลหนึ่งพอดีอยู่ ครับประมาณกิโลหนึ่ง เสียแต่น้ำมันถ่วมเบ็ดครับเขาเก็บก่อนเดี๋ยวจะเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับประมาณกิโลหนึ่งครับปลาตัวงามๆครับเนี่ย นะครับตัวสวยๆครับ รุ่นกระดูกกรอบครับประมาณจากสิบตัวได้อยู่ครับสิบตัวกว่านะครับ เอามาเบิ่งกันคลิปหน้าครับคลิปนี้กู้เบ็ดนี้ตั้งสองทุ่มครึ่งครับ มื้อนี้สิไปใส่หมายอะไรไปเราติดตามกันครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ